สวัสดีครับ ผมร้านแต่งรถ LK Auto สาขาพระราม 5 นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Fortuner TRD นะครับผม กับงานติดตั้งนะผม BSM นะฮะเป็นระบบ แจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามานะฮะเวลาที่มีรถผ่านเข้ามาในระยะเรดาร์แบบนี้นะครับผม เราก็ให้ช่างของเรานะครับ เดิน test ดูนะครับผม ก็จะมีไฟแจ้งเตือนที่กระจกแบบนี้นะฮะเพื่อให้เราได้ระวังรถนะครับผม นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยที่ ได้มาตรฐานเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม และก็เวลาที่มีรถผ่านเข้ามานะฮะแล้วเราเปิดไฟเลี้ยวที่จะเปลี่ยนเลนนะครับผมตัวไฟนะครับจะกระพริบเร็วแบบนี้นะฮะเพื่อแจ้งเตือนให้เรานะครับ ได้ระวังตัวนะครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนนะครับผม ได้ทั้งความสปอร์ตแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถนะครับ และก็ท่านผู้ขับขี่เองนะครับผมท่านใดสนใจติดตั้งนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ เพียง 8,950 บาทเท่านั้นนะฮะพร้อมติดตั้งจบครบที่ LK Auto ของเราเลยที